ไม่น่าเชื่อว่าผมจะมาต้องมาทำคลิปนี้ ผมมาตีบวก11นะครับ <sighs> เราจะกดแบบ ไม่ต้องพิถีพิถันนะครับผม นี่ <laughs> คนจะติดอยู่เฉยๆมันก็ติด เอาแล้วหัวร้อนแล้วครับ หัวร้อน หัวร้อนก็มาว่ะ เอาว่ะ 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 เตยใจเย็น เตยใจเย็น เชื่อ ต้องมาบวก11ใหม่แล้วเนี่ย เอื้อเอื้อเอื้อ นี่แหละ เธอมาทำให้ฉันหัวร้อน ไม่นะบวก12ฉัน บวก12ฉันหายไปไหน ไหนๆบวก13ก็ไม่ <coughs> ไหนๆบวก13ก็ไม่ได้ ขอบวก11คืนนะโลน ผมขอร้อง ผมขอบวก11คืนนะโลน ทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับ แมวที่กดไปเมื่อกี้ตายไปแล้วครับ <laughs> หยอกหยอกหยอก แม่บวกไม่ติดฆ่าแมวทิ้งเลย ทุย ผมหัวร้อนอ่ะทุกคน ผมหัวร้อน ผมหัวร้อนกับสิ่งนี้ คือตอนเนี้ยมันใช้แคสไม่ได้เลยเว้ย เพราะว่าผมเพิ่งกดยันโยไปอ่ะ <laughs> มันจะใช้เทคนิคนั้นไม่ได้แล้ว ไป โอ้โหไม่มาเลยครับ เงียบกริบกริบเงียบกริบกริบ ไป บ๊ายบาย เจอกันครับผมเมื่อโลกต้องการ